สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานจริงกับเจ้าตัว Redmi Pad SE แปดจุดเจ็ด นิ้ว แท็บเล็ตไซส์ขนาดมินิขนาดพกพาง่าย สเปคให้มาจัดเต็มจริงจาก Xiaomi ที่พี่ซื้อมากับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา สาม เดือน พี่พบเจออะไรบ้างนะครับผมกับเจ้าตัว Redmi Pad SE แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้นะ ในเรื่องของการดีไซน์ครับ ดีไซน์พี่รู้สึกว่าตัวนี้มีการปกป้องของตัวเครื่องได้อย่างดีมากครับขนาดพี่ใช้งานตัวนี้พี่ไม่ได้ใส่เคสนะ พี่ทำการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่คือพี่ทำการจับแบบนี้เลย ซึ่งตัวเครื่องในการปกป้องในการวางในการสัมผัส ถือว่าตัวนี้ป้องกันมาดีมาก ด้านหลังตัวนี้สามารถปกป้องรอยนิ้วมือผมเวลาเราจับของตัวเครื่องได้ ถือว่าฝาหลังให้มาเกรดถือว่าคุณภาพดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ feeling ในการสัมผัสบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าเกินคุณภาพจริงครับ กับราคาให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ น้ำหนักของตัวเครื่องให้มาเพียง สามร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม จับหนึ่งมือสับพีนะ ถือว่าจับพอเหมาะพอควรกับความบางของตัวเครื่องและผมตัวนี้ให้ความบางมา แปดจุดแปด มิลลิเมตร ถือว่าความบางก็ประมาณพอเหมาะพอควรนะผมตัวนี้นะครับ ด้านบนผมตัวนี้คือดีมากอันนี้มีปุ่ม ไอ อาร์ หรือว่าปุ่ม Remote Control สามารถทำการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายจริงครับผมตัวนี้ แล้วก็ผมมีลำโพงให้มาสองตัว เป็นลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก ลำโพงคือเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ครับ ถือว่าคุณภาพเกินราคาจริง พี่ผมใช้งานคือรุ่น base model นะตัวนี้คือรุ่น Wi-Fi ครับ ตัวนี้มันจะมีรุ่นใส่ซิมแล้วก็รุ่น Wi-Fi นะว่าถ้าใครมีงบเนาะรุ่นใส่ซิมก็เพิ่มประมาณพันกว่าบาทครับ แต่พี่รู้สึกว่างบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น Wi-Fi สำหรับพี่ก็ถือว่าเพียงพอมากๆผมตัวนี้นะ นี่ อันนี้คือ body ครับผม เรื่องหน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าให้มาคือดีมากกับสีสันของหน้าจอสู้แสงถึง หกร้อย นินครับ แล้วก็มีใบรองรับแสงสีฟ้าต่ำจากทีวีด้วยนะผมตัวนี้ในการลดแสงกระพริบด้วยถือว่าหน้าจอให้มาเกรดคุณภาพดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเป็น Android สิบห้า แล้วนะผม ซึ่งพีอัปเดตมาตัวนี้บอกเลยว่าให้มาคือดีมากกับตัว Android เวอร์ชันใหม่ตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ได้อย่างง่ายจริง ซึ่ง Xiaomi ขึ้นชื่อในการอัปเดตซอฟต์แวร์ผมอยู่แล้วแหละ พีผมใช้งานมารู้สึกว่าตัว ROM ของ Xiaomi ทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก พร้อมกับแรม สี่ กิก บวกเพิ่มอีก สี่ กิก ผมตัวนี้นะ กับ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ซึ่งพีใช้งานมากับ ซี พี ยู ตัวนี้นะ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอมาก ใช้งานมา สาม เดือนครับ รู้สึกว่าในการทัชในการกดถือว่า feeling ดีมาก พร้อมกับหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ตอบสนองกับ ซี พี ยู นะครับผม พี่รู้สึกว่าตัวนี้ perfect จริง ความคมชัด เอช ดี Plus มุมมองพีนะ ขนาดหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว ถือว่าพอเหมาะพอควรดีจริงครับตัวนี้นะ นี่ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า Octa Core นะผม เล่นเกม อาร์ โอ วี พีปรับเป็นสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่าเล่นได้แต่เพียงแค่ว่าให้ปรับแค่กลางๆ แล้วเปิด หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้สำหรับเกม Free Fire เนาะ พีปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าเพียงพอผมตัวนี้นะ แล้วก็เกม พับ จี Mobile ปรับเป็นคำว่าลื่นไหลก็เพียงพอ เกม Genshin Impact ปรับเป็นคำว่าต่ำๆก็เพียงพอผมตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเน้นในการดูหนังฟังเพลงพกพาง่ายเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอ Netflix ตัวนี้คือดีมากครับ Support Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ซึ่งสามารถ Support สูงสุดของตัว Netflix ของ Android นะ ถือว่าอันนี้ให้มาทำการบ้านมาดีจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ กล้องหลังให้มา แปด ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี ครับผมตัวนี้ด้านหน้ากล้องหน้าให้มา ห้า ล้านส่วนตัวถือว่า Redmi ตระกูลซีรีส์ตัวนี้ให้มาก็ถือว่าเพียงพอกับคุณภาพจริงครับ นี่ อันนี้คือการเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องนะครับ ก็ถือว่าให้เรามาดีพอสมควรนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรผมหลังจากพี่ทำการไปสัมผัสตัวกล้องมานะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ยู ไอ ของตัวกล้องของเจ้า Redmi เนี่ยคือแบบเดียวกับตัวของ Redmi Pad รุ่นซีรีส์เป็นรุ่น Pro เลยครับผม ยู ไอ คือมันใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้งานที่จำเป็นของแอปได้จริงนะผมตัวนี้นะครับ นี่สีสันก็ดีครับผม มีการถ่ายกลางคืน ภาพถ่ายวิดีโอนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็การถ่ายที่ที่พี่รู้สึกว่ามันเพียงพอมาก กล้องหน้า skin tone ดีมาก กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านนะครับผม กล้องหลัง แปด ล้าน มุมมองพี่นะ ถือว่ากล้องให้มาดีพอสมควรผมหลังจากพี่ทำการใช้งานในการจับโฟกัสในการใช้งานต่างๆผม ตัวกล้องก็ถือว่าโอเค ดีพอสมควรนะครับ ครับผม มันถ่ายง่ายครับ และการจับโฟกัสของรูปภาพมุมมองพีนะถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมาก ในการจับโฟกัสในการถ่ายของตัวกล้องของตัวนี้นะครับ นี่ โอเคผมแล้วก็มีตัวแกลเลอรี่ของรูปภาพแยกมาให้เราด้วยนะผม จากเดิมบางรุ่นอาจจะมีนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect จริงครับ มาดูผมเรื่องแบตว่าเป็นไงบ้างเนาะหลังจากใช้งานมา สาม เดือนกับแบต หกพันหกร้อยห้าสิบ แอมป์กับตัว Type C รองรับในการ fast charge คือ สิบแปด วัตต์ ถือว่าให้มาดีมากกับตัวนี้ ยู ไอ เปลี่ยนทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้ ซึ่งพีบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งาน ยู ไอ ง่ายมาก แล้วแบตไม่กินทรัพยากรของ ยู ไอ ครับ ถือว่าจัดการดีมาก แบตหนึ่งวันเพียงพอ ถือว่ามีความอึดความทนดีจริงครับผมสำหรับแบตตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่าแบตถือว่าเพียงพอดีจริงครับ นี่ อันนี้คือ ยู ไอ ผมสามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนได้อย่างง่ายดายจริงนะครับผมตัวนี้พี่ผมจะขอทำการเปิดเพลงให้ดูว่าเฮ้ยเปิดเพลงลำโพงจับเป็นลำโพงสองตัว สามารถปรับ Equalizer ของเสียงถึง เก้า รูปแบบนะครับ ถือว่า Xiaomi ไม่ได้กักสเปคเลยตัวนี้ขอชื่นชมตัว Xiaomi จริงๆนะครับผมนี่ผมซึ่งพี่ก็จะปรับเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับผมปรับกราฟิกเสียงหรือว่า อี คิว หรือว่า Equalizer ได้ถึง เก้า รูปแบบเลยนะครับผมตัวนี้ให้เรามาดีมาก มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ขอเพิ่มเสียงสูงสุดเลยนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves.
เรื่องเสียงพีให้เป็น The Best ของแท็บเล็ตไซส์มินิขนาดพกพา แปดจุดเจ็ด นิ้ว ที่เสียงดีมาก อันนี้ขอชื่นชมในเรื่องเสียงจริงครับ เพียงพอมากครับ แล้วก็หน้าจอผมตัวนี้สีสันมุมมองของพีนะ เป็นหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามผมในการรับชมตัววิดีโอ มีความคมชัด สามารถ support ในการเปิด สอง เค หกสิบ เฟรมได้ หน้าจอคือรองรับสูงสุด เอช ดี Plus นะครับ แต่ก็เปิดนี้ได้ แนะนำว่าถ้าเปิดแบบ สอง เค เนี่ยบางทีผมดาวน์โหลดข้อมูลอาจจะไม่ทันแนะนำว่าให้เปิดแค่นี่ครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นี่ครับก็เพียงพอเพราะว่าพีก็เปิดประมาณเท่านี้แหละ ถึงจะเพียงพอผมบางครั้งเน็ตก็โหลดไม่ทันครับ เพราะว่าเน็ตบ้านพีไม่ได้รวดเร็วทันใจขนาดนั้นแนะนำว่าจอ เอช ดี Plus เนี่ยเหมาะสำหรับการเปิดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เพียงพอนะครับ แต่ตัวนี้ support คือการเปิด สอง เค นะ บางทีอินเทอร์เน็ตนะครับผมมันโหลดไม่ทันนะครับ มันก็มีอาจารย์กระตุกบ้างนะผม ตามแท็บเล็ตของตัวนะครับผม Android ก็เหมือนกัน iPad ก็เหมือนกัน ถ้าเน็ตไม่แรงเราเปิด สี่ เค กระตุกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปกติของ Android นะครับ นี่เห็นไหมว่ามีความลื่นไหลครับ พี่ปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ถือว่าเหลือๆตัวนี้ผมเพราะว่าหน้าจอ เอช ดี Plus เหมาะกับการเปิดเท่านี้นะครับ แต่พี่ว่าพี่ให้เป็น the best มาก งบไม่เกิน สามพัน เป็นแท็บเล็ตที่พกพา คือไม่อยากจะอวยว่าให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ คือให้เป็นแบบใครมองหาแท็บเล็ตที่มีคุณภาพอีกตัวนี้ คิดเลยว่าพี่ผมใช้งานมารู้สึกว้าวมาก ตั้งแต่เปิดวันจำหน่ายพี่ซื้อมา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้นอนมาเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ